สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับตุ๊ต๊ะสาวนักล่าอีกแล้วจ้า มื้อนี้ก็มาฮอดหมายแล้วจ้า ออกมาช้าแหน่มื้อนี้ ย้านฝนตกเบิ่งฝนอยู่ มื้อนี้ก็มาหมายข้างๆกัน ข้างๆป่าแตงโมจ้ะ กับตอกคู่กายจ้ะ มาลุ้นพร้อมๆกันจ้ะว่าสิหมานบ่หมานจ้ะ นี่จ้ะ หมายก็บ่ห่างกันหลายจ้ะ ไปจ้ะเดี๋ยวไปลุ้นนำกันเด้อจ้ะ ไป มาแล้วจ้ะ หลังจากตื้ออยู่บักโดน เมื่อกี้ยิงหลุดก็เลยตื้ออยู่ มาแล้วจ้ะ ตอกประจำตำแหน่ง มันแล่นวนไปวนมา มันตื่น ก็เลยบ่ได้เปิดแฟลช นี่จ้ะ ตอกติว อันนี้เอาไว้ใส่เอง ขออนุญาตเก็บเสียงแป๊บนึงจ้ะ นี่จ้ะ แต้มแรก ซ้ำไม้เก่าจ้ะ ตัวใหญ่อยู่จ้ะ มื้อนี้ตอกเจ้าของ ตอกประจำ ตอกประจำกายจ้ะ เห็นหนูหลายตัวอยู่จ้ะ แต่ว่ามันบ่มีโอกาสยิง เพราะว่าย่างใกล้กันแล้วหนูมันตื่นกัน หนูมันเข้าพร้อมกัน มันก็เลยโดดหนีจ้ะ เดี๋ยวไปติดตามกันต่อจ้ะ ไปจ้ะ จ้า มาแล้วจ้ะ คืนนี้ก็ หนึ่งแต้มจ้ะ หนึ่งแต้ม ได้หนูไม้แตงโมปลาเก่าจ้ะ ปลาไม่เห็นหนูหลายตัวอยู่จ้ะ แต่ว่าหนูมันตื่นกัน ยิ่งอยู่ใกล้กันก็เลยมันได้ยินได้ยินเสียงปืนมันก็เลยตื่นกัน ก็เลยบ่ได้ มันไอเห็นย่างอยู่แต่ว่า บ่ได้ยิงจ้ะ ก็เลยข้ามไปป่าแตงโม ก็เลยไปได้ป่าแตงโมจ้ะ ก็ใส่ใหญ่อยู่จ้ะ นี่แหละจ้ะ ใส่งามๆคือนี่ก็ซ้ำนี่แหละจ้ะ ดึกแล้วจ้ะ มื้อนี้ก็ออกมาดึกแน่ เพราะว่า ย่านฝนตก ก็ฝากกดติดตามให้ช่องตุ๊ต๊ะสาวนักล่าแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวสิหาคลิปใหม่ๆให้เบิ่งจ้า ไปจ้า ดึกแล้วจ้า